ก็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 สวัสดีนะครับ วันนี้ผมโดนเด็กท้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็นั่นอะไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมกู ไอ้เหี้ยเฮ้ยเบาๆสิ ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมไอ้เหี้ยเล่นอัดตัว บอกว่าเก่งไอ้เหี้ยที่ไหนได้อัดตัว ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยกูบอกแล้ว เฮ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยทุเรศ
First blood.
โอ้ เกิน เย็ดเอาอ่ะ
เล่นในป่าปะ
ไอ้เหี้ย กูเจอเทพเจ้า ไอ้สัส ไอ้เหลี่ยม มันเหลี่ยมกู มึงโดนกูแน่กูจะชนะมันบอก มาเหอะไอ้เหี้ยนี่เล่นปืนไกลแน่กูรู้ ไอ้เหี้ยเหลี่ยมโนหนึ่ง เราต้องแบบสเต็ปพลิกเยอะหน่อย โอ้ย นี่นู่นเกมแรกมันก็โดนผมยิงยับเลยนะ เม็ดเดียวอะแบบเม็ดเดียวอะเขาเม็ดแรก ไม่อัดตัวได้วยผมเก่งอยู่ เนี่ย ดูดูสเต็ปมันดี คนเราต้องเล่นชาร์จอะ เออ มาเหอะไอ้ไก่ มึงรู้จักสเต็ปกูหรือเปล่า โอ้ เอ้า ไอ้เหี้ย เหลี่ยมกู ไม่ตอนเล่นแรงไปเจอมันแล้วมันบอกมาดิไอ้ควาย ไอ้สัส ใครวะเนี่ย ไป มากูมาแล้ว เดี๋ยวเจอกู อีสัส
First blood.
ไอ้เหี้ย อัดตัว มาดิเฮ้ยทุเรศเกิน อ้าทุเรศเกินนะฮะเออเล่นทุเรศอะ ไอ้เหี้ยเล่นทุเรศเกิน เล่นเล่นทุเรศครับ ไม่ต้องไปเจอเคยเจอมันในแรงกดออกไปเลยนะ ไอ้แรงไอ้ผู้ที่เจออยู่แรงโกแรงแค่นั้นกดออกเลยนะไม่ต้องกลัว แล้วนี่ตายไอ้นี่ผมผมชุบมันไปสามรอบอะ ชุบไปกี่รอบแม่งก็ลงไปตายยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ มามาเอาจริงแล้วไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า เอาจริงเนี่ยเอาจริง เล่นในมือถือครับไม่ได้เล่นคอม ตอนนี้โอ๊ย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  เจาะเว้ย เจาะ นั่น
First blood.
โอ้ อ่า ไอ้ เอ้ย มึงอย่ามาเสียงดังนะ โอ้โหเหลี่ยมเกิน อ่ะอ่ะเหลี่ยมก็จัดให้หน่อยละกัน อย่าด่ากูนะเพราะมันเหลี่ยม กูจะไม่ได้ระเบิดสงสาร เล่นแบบบาวันอะไรอย่างเงี้ย มึงเจอกูเนี่ยไอ้บ้าไก่ ไอ้เหี้ย ทำเป็นเก่งที่ได้ได้ไอ้เหี้ย เปิดมาเกมแรกก็เปิดมาเกมสองก็เหลี่ยมเลย โอ๊ยไอ้เหี้ยมึงขึ้นมาหาพ่อแอปแคทโคกแคทคัทอะไร นี่เป็นไงเป็นไง
First blood.
เป็นไงล่ะกูบอกแล้วไอ้สัตว์ แดงเถือก แดงเถือกอ่ะเออไม่โม้ครับบาวันอะ ไอ้เหี้ย เจออย่างนี้กูก็ขี้เกียจเล่นละ เจออย่างนี้กูก็ขี้เกียจเล่นเลย โยมพีเลย ไม่ผิดครับกติกาบาวันก็ใช้ได้ครับ บาวันตบเด็กใช้โยมพี โอ้ ขนาดนายบาวันตบเด็ก กระโดดอีกแล้ว
เล่นกับ
เออไปเลย
ตัวน้องไม่เหนียวอ่ะ
เฮ้ยนี่มันดันเว้ยเฮ้ย
ตัวน้องไม่เหนียว
หนุ่มว่ะ ลิงไอ้ลิงไอ้ลิง ดู ดู อ่ากูรู้แล้วมันเล่นยังไง กูว่าไอ้เหี้ยมันเล่นอะ อุ้ย
First blood.
เรียบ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 บอกนี่บอกแล้ว รอบนี้เนี่ย <laughs> มามึงโดนมึงโดน โดนกูแน่มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ เอ ดับเบิลยู อ่ะแล้วก็ระเบิดควันอะไรอย่างเงี้ย เอ้า เดี๋ยวก็ร้องอีกโอ้เล่นเกลียบอะ กูละชอบจริงๆไอ้คนพวกเนี้ย ไอ้คนไม่มีปัญญาเล่นทั้งหลาย เออ อุ้ย อ๋อเน็ตกาก เน็ตมันกากไอ้เหี้ย รู้สึกมาเจอคนเน็ตกาก เทพเจ้า น้องโยธา เทพเจ้า เทพเจ้าโยธา First blood. กูบอกแล้วไอ้เหี้ยเรียกหาพ่อมึงอ่ะ จุดจบมึงก็มาถึงแล้ว อ่ะอ่ะพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวคนดูบอกมึงจะเรียกมันทำไมวะมึงก็เก่งนี่ เออมามาพอแล้วไอ้เหี้ยอย่าร้องอีก เออเอาอยู่มาดิ เออ ถ้าอยู่พีก็ได้กับสองได้ไง เดี๋ยวพี่ก็ดึงหัวติดนะครับเม็ดเดียวเขาบอกให้เล่นปืนเม็ดเดียว เม็ดหนึ่งเออแค่นี้ ก็ยิงสองเม็ดก็จบ อ่ะแล้วก็ยิง หนึ่งแล้วก็สองแค่นี้มันก็ได้ ไม่เห็นผิดเลย ไม่ ไอ้ไก่ เข็ดแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยนี่น่าจะเข็ดแล้ว ไอ้เหี้ยเรียกกูแน่ นั่น อ่าโดนกูแน่ไอ้จุดจบ ปิดดิรออะไร จะโง่ทำไมวะปุ๊บ แค่นี้ เอ้าตายแล้วเหรอ ไม่เดียวเองนะไม่เดียวเองนะไม่เดียวเองนะ โอ้ไก่ไก่ที่ผ่านเลย เอาตามนำแล้วนะ เมื่อกี้ยังเมื่อกี้ยังตามอยู่เลย อะไรวะ ยิงหัวด้วย จ้างั้นกูจะฝึกรอมึงก่อนก่อนที่มึงจะตีสมองกู ก็เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งกับไก่ก็ประมาณนี้นะครับก็โดนไก่ท้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ เออไก่ไก่ตรงนี้มันไก่ โอ้ย เฮ้ย กูว่าแล้ว มันมันบอดเหรอ กูกูระแวง ใช่เหรอ ไม่บอก
First blood.
ไม่รู้อ่ะ นี่แกล้งกู แล้วก็จ้างคนอื่นมาเล่นให้ มามามา กูจะกูจะแกล้งไก่ดีกว่า เออไก่เกิน อยากที่บ้านใครสอนเล่น อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ว่า มันจะเป็นบอทจริงหรือเปล่า แล้วบอทนี่กูก็รู้แล้วว่ามันไก่จริงไก่แบบกดออกเลย ดิ้งไปนะ ไอ้เหี้ยเรียก ไอ้เหี้ย บอท บอทมันต้องเดินตรงกลางเฮ้ย เอาวะ เอาหาย บอทเดินเล่ร่อน ใช่บอทเหรอ บอทเมื่อกี้มันเดินตลบเลยอะ บอทยุคใหม่ อ๋อ เป็นของมัน เออ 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 ไอ้บอทเวนเอ้ย ใช้บอทจริงเปล่าวะ มาเนี่ย เดี๋ยว กูขอเช็คก่อน อยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้ไปไหนหรอก โอ้เกิดต่อยแม่งต่อย ต่อย เอ้ยเนี่ย มานั่งพ่อ มา เฮ้ยเราดึงหัวให้ดู ไงดึงหัว ไปพันยาไหม เออพันยาพันยาไปพันยา เออพันยา เอา เอาเอาไปของ ใส่กางเกงที่กู เย้
First blood.
โดนบอดยิงตายแล้ว กินหลังคาเลยเฮีย ไปแล้ว